ครับสวัสดีนะครับ วันนี้พามาดูไร่ข้าวโพดนะครับ แถวบ้านเราตอนนี้เริ่มมีไร่ข้าวโพดแล้วครับ ปกติก็จะเห็นแต่ นาข้าวกับมันสำปะหลังเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ สองสาม ปีมานี้เริ่มมี การปลูก พืชชนิดใหม่ไปด้วยนะครับ เป็นไร่ข้าวโพดนะครับ อืม นานมากครับ ไม่ได้เห็นไร่ข้าวโพดแบบนี้นะครับ ก็ตั้งแต่เกิดมา เคยปลูกอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ตอนจำความได้พ่อแม่เคยพาทำอยู่ประมาณ ครั้งหนึ่ง ช่วง หลายสิบปีที่แล้วนะครับ ก็เพิ่งกลับมาเห็นอีกปีนี้ครับ เป็นไร่ข้าวโพด ก็เดี๋ยวจะพาชมดูนะครับ ไร่ข้าวโพดสวยๆครับช่วงนี้ ก็ประมาณ เจ็ดแปด ไร่นะครับที่ปลูก เป็นไร่ข้าวโพดสลับกับร่องยาง โอ้สุดลูกหูลูกตาแล้วครับกำลังสวยแล้วครับเนี่ย ก็บรรยากาศ ค่อนข้างดีเลยครับ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนะครับ อ่านี่มุมกว้างขึ้นมาหน่อย บรรยากาศ นานมากครับไม่ได้เห็นไร่ข้าวโพดแบบนี้เนาะ แถวบ้านอื่นก็น่าจะมีเยอะครับแต่แถวบ้านผมก็ เพิ่งจะเห็นครับ เป็นไร่ข้าวโพด ตัวนี้ก็จะ drop ลงมานิดนึงนะครับ นู่นนะครับเดี๋ยวพาไปดูตรงกลางด้วยนะครับ ก็มีไร่มัน สลับกับต้นยาง นี่พามาดูไร่ข้าวโพด ตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณเจ็ดไร่แปดไร่นะครับ อืมสวยครับ ก็อันนี้ก็ไม่ใช่ของผมนะครับนี่ของลุงนะครับ ลุงจะปลูกข้าวโพดนะไม่ได้ปลูกมันนะครับเพราะว่ามัน หาต้นพันธุ์ยากนะมัน ก็เลย จัดข้าวโพด อายุน่าจะประมาณ เดือนกว่าๆนะครับนี่ ประมาณเดือน เดือนเศษๆครับ ข้าวโพด กำลังสวยเลยครับ พันธุ์อะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ บรรยากาศนานมากครับที่ไม่ได้เห็น แปลงข้าวโพดแบบนี้เนาะ กำลังสวยครับ นี่ แถวบ้านก็จะมีแต่ไร่มัน แต่ ปีนี้เริ่มเห็นไร่ข้าวโพด ราคามันดีอยู่ครับ แต่ว่าขายแล้ว <laughs> ขายจริงไม่ได้ราคาครับ ปลูกมัน ราคาอยู่ที่สามบาท ห้าสิบ แต่ขายจริงได้ประมาณครึ่งหนึ่งครับ ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งอีก จะตกอยู่ที่สองบาท กว่าๆนะครับ ไม่เคยได้ราคาเต็มนะครับ ขายมัน อันนี้เราก็หันมาปลูกข้าวโพดครับ ข้าวโพดนี้ก็ได้ดีกว่านะ ที่เขาบอกมานะครับ คนที่เขาเคยทำเนาะ แถวบ้านก็ปลูกได้เหมือนกันครับ ปลูกได้ทุกชนิด ดินที่ปลูกก็จะเป็นดิน ดินทรายนะครับ แถวนี้ เป็นทรายปนดินร่วนเนาะ ก็จะปลูกยางสับไปด้วยนะครับ นี่ยางก็เพิ่งปลูกปีแรกเนาะ ข้าวโพดนี่ก็ น่าจะประมาณเดือน เดือนครึ่งนะครับ ก็เริ่ม ท่วมหัวแล้วครับ ตรงไหนสวยๆ ติดกับทุ่งนาเลยครับ บรรยากาศ เขียวขจีฝนไม่ตกครับวันนี้ แดดก็ ครึ้มๆครับ บรรยากาศดีมากครับ วันนี้เลยพามาชม สวนข้าวโพดเนาะ ก็จะเป็นแปลงนา เดี๋ยววันหลังเราจะมาไลฟ์สดให้ดูนะครับนี่ ก็บรรยากาศดีมากครับ เป็นสวน ข้าวโพด เนาะ สวนข้าวโพดติดกับสวน มันสำปะหลังนะครับ แล้วก็ปลูกยางแซมครับ ก็สวยมากครับช่วงนี้ มีทุ่งนาด้วยนี่ นาก็สวยครับ นาทงนี้สวยกว่าเพื่อนเลยครับนี่ ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้เลยครับ ครึมเครือ ครึมครึม นี่นะครับ เป็นไร่ข้าวโพดเนาะ สำหรับใครที่ ยังไม่ค่อยได้เห็นนะครับ แถวบ้านผมก็เริ่มมีแล้วครับ อันนี้มันสำปะหลังเราก็จะ คุ้นเคยกันดี กับไร่มันเนาะ เกษตรกรบ้านเราก็ปลูก เป็นมันสำปะหลังเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มีไร่ยาง ไร่ยาง ไร่ปาล์ม ไร่ข้าวโพด เนาะ นู่นตรงนู้นก็จะเป็นสวนปาล์มครับนู่น สวนปาล์มก็ปลูกได้ครับ แถวนี้ ปลูกได้ทุกชนิด